สวัสดีครับ ผมชื่อไนท์ครับ ผมก็อายุประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ผมมีประสบการณ์ ส่วนตัวของผม ที่ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเวลานึกถึงตลอด มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังครับ ผมก็ได้มีแม่ใหม่ครับ ผมจะเรียกแม่คนนี้ว่า น้าละกันครับ หลังจากที่พ่อของผมหย่าร้างกับแม่ของผมได้ห้าปี แม่ผมก็ได้ไปแล้ว เขาก็ไปมีใหม่ ส่วนตัวผมก็อยู่กับพ่อครับ พ่อผมก็ได้มีใหม่เช่นกัน แม่เลี้ยงคนนี้ก็ดูดีมากครับ เขาใจดีกับผมมาก แล้วเขาก็อายุราวๆสามสิบปีครับ ซึ่งอ่อนกว่าพ่อผมประมาณ หกเจ็ด ปีเลยทีเดียว พ่อผมก็สงสัยชอบเด็กครับ ตอนนั้นผมก็อยู่ชั้นม ห้าพอดี น้าเขาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของพ่อครับ ก็คือบ้านที่ผมอยู่นั่นแหละครับ เขาเป็นคนสวยครับ หุ่นดี ผมก็แอบมองเขาอยู่บ่อยๆนะครับ ตอนที่เขาเพิ่งมา เราก็ไม่ได้สนิทกันมากครับ เพราะว่าเราเริ่มเจอกันครั้งแรกเองครับ เวลาผมมองเขาที่ไร ผมก็กลืนน้ำลายอยู่เรื่อยๆเลยครับ สงสัยว่าผมจะหิวข้าวซะแล้ว เขาก็ย้ายมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ทุกอย่างก็ปกติดี เราอยู่ด้วยกัน เราก็คุยเล่นกันบ้างครับ ทำความรู้จักกันไปเรื่อย เพราะน้าเขาก็คงต้องเป็นแม่เลี้ยงของผมนั่นแหละครับ พ่อผมทำงานขับรถขนส่งครับ พ่อผมคงต้องไปส่งของบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดตัวเอง หรือว่าต่างจังหวัด พ่อผมก็ไปหมดครับ เวลาส่วนมากที่พ่อผมไปต่างจังหวัดไกลๆ พ่อผมก็ต้องไปหลายวันเลยครับ ผมคงต้องอยู่บ้านคนเดียว แต่ในตอนนี้ มีแม่เลี้ยงเข้ามาช่วยผมดูแลแล้วครับ ผมก็ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป เวลาที่พ่อผมไปส่งของต่างจังหวัดเวลานานๆครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ พ่อผมก็ได้มีงานส่งของต่างจังหวัดครับ หลังจากที่ผมกลับจากโรงเรียนครับ ผมก็ต้องกลับบ้านเองคนเดียว เพื่อที่จะไปนอนที่บ้านของผมดูแบบเหงาๆ แต่ว่าในตอนนี้ผมก็ได้ให้น้าเขามารับแทนแล้วครับ ผมให้เขาทำหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงที่ดีเลยครับ ผมจะได้ไม่เหงาอีกต่อไป กลับบ้านไปเราก็คุยเล่นตามปกตินะครับ พอตกดึก น้าผมเขาก็อ้างว่าเขากลัวผีครับ เราจึงต้องอยู่เกาะกลุ่มรวมกันครับ แต่ผมก็คิดว่าน้าเขาคงแซวเล่นๆแหละ เขาคงไม่ทำอะไรหรอก แต่ในใจผมก็กลืนน้ำลายไปหลายรอบแล้ว สงสัยผมจะหิวข้าวซะแล้วครับ บ้านผมค่อนข้างใหญ่พอสมควร เวลานอน น้าเขาก็จะนอนกับพ่อผม ส่วนผมก็จะนอนที่ห้องของผมคนเดียวครับ แต่ในคืนนั้น น้าผมก็ขออยู่ด้วยครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างกลัวผีครับ ผมก็เข้าใจเขานะครับ เราก็เลยต้องอยู่ด้วยกัน แต่พอถึงเวลาอาบน้ำ เขาก็ไม่กล้าไปครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อนข้างชินบ้านผม เขาย้ายมาอยู่ได้เดือนสองเดือนเองครับ ผมก็ทำหน้าที่ลูกเลี้ยงที่ดีนะครับ ไปเฝ้าครับ แต่ว่าคงต้องเฝ้าอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะว่าเขากลัวผี แล้วก็นั่นแหละครับ ผมก็กลืนน้ำลายบ่อยๆ เพราะว่าผมคงหิวแหละครับ ผมเลยต้องคิดกับตัวเองว่า จะกินเลยดีไหม เพราะว่าร่างกายของผมมันต้องการมากเลย ซึ่งผมก็หิวมากๆเลยในตอนนั้น น้าเขาก็คงไม่รู้สึกตัวอะไรครับ ผมก็รอเลยครับ รอจังหวะกินดีๆครับ ในตอนที่เขาเปิดประตูมา ผมก็รีบผลักไปเลยครับ แล้วผมก็ทำการจัดการเลยครับ ผมก็ได้กินอย่างสงบเลยครับ เนื่องจากผมกลืนน้ำลายมาหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ที่เขามาอยู่ใหม่ๆ ในตอนนั้น ผมก็ได้บอกเขาว่าไม่ต้องกลัวผีแล้วนะ ผมจะเป็นคนดูแลเอง และเราก็ออกกำลังกายกัน แบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ในเมื่อพ่อผมไปต่างจังหวัดหลายวัน ผมคงมีโอกาสได้ออกกำลังกายกับน้าเขา สร้างกล้ามเนื้ออย่างดีเลยครับ แล้วในวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ จนตื่นมาตอนเช้า เราก็พูดคุยกันปกตินะครับ เราไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลย แล้วดูท่าทีเหมือนว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นด้วย ผมก็ได้หาโอกาส ออกกำลังกายกับน้าเขาบ่อยๆครับ เขาก็เป็นแม่เลี้ยงที่ทำหน้าที่เลี้ยงลูกได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วพอพ่อผมไปต่างจังหวัดทีไร ผมก็มีโอกาส ได้ออกกำลังกายชุดใหญ่แบบนี้ตลอด โดยที่พ่อผมเขาก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ได้สงสัยอะไรครับ ผมก็ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อกับน้าเขาทุกวัน เวลาที่พ่อผมไปส่งของต่างจังหวัด